สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WCW NWO REVENCE นะครับผม อยู่กันในเกมเวอร์ชัน N64 อีกเช่นเคยนะฮะ ก็เกมเก่าๆที่แบบว่าผ่านมาก็เกือบ 20-30 ปีแล้วแหละนะฮะ ถึงแม้ว่า 20-30 ปีฮะ แต่ว่านักมวยปล้ำบางคนก็ยังไม่เลิกปล้ำนะ มาเดี๋ยวขออนุญาตที่จะมาพากย์กันแล้วกันนะฮะ แมตช์นี้ ขอดูสนามก่อนแล้วกันนะ Starrcade Halloween Bash at the Beach Super Bowl Sold Out แล้วก็ Monday Nitro ลองเอาเป็น Sold Out แล้วกันเนาะ ขอเป็นคอมเจอคอมแล้วกันนะฮะ อยากเล่นเองแหละแต่ขี้เกียจนะฮะ มา พูดถึงว่าใครที่ยังปล้ำอยู่ใช่ไหม มาคนแรกเลยฮะ เอาน้าติงก่อนเลยนี่น้าติงฮะ เดี๋ยวนะ ขอดู skin แป๊บ อ๋อ นี่เป็นน้าติงใส่เสื้อคลุมนะ จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกมั้งเนาะ มา อีกคนนึงฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย Y2J ฮะ Chris Jericho นะฮะ หรือตอนนี้น่าจะเป็น Jericho Association Society นะฮะ โอ้โห ภาษาอังกฤษนี่คือสำเนียงเป๊ะมากเลยนะ เอาพิโก้เวอร์ชันนี้แล้วกันนะ มาเรียกว่ามาลุยกันดีกว่านะฮะ อ่ะ Sting เจอกับ Chris Jericho นะฮะ จะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ น้าติงเจอเจริโก้ฮะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาออกมาก่อนเลยฮะน้าติงนี่ เคยย้ำไปหลายรอบแล้วนะว่าภาคนี้นี่ถือว่าเป็น WCW ที่ผมคิดว่าน่าจะยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะ นะฮะ ถึงแม้ว่า N64 ทำมาหลายภาคทั้ง Mayhem World Tour หรือว่าจะเป็นหลายๆภาคนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าภาคนี้นี่ถือว่าซุปเปอร์สตาร์นี่ถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะ แล้วก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะฮะ นี่ Y2J ฮะ Chris Jericho ตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรนะ จูดาส อะไรนะ เป็นเรียกว่าผมเรียกไม่ถูกแล้ว <laughs> นะกิมมิกแกตอนนี้นี่คือเยอะแยะเหลือเกินนะฮะสำหรับพี่โก้ของเรา มากรรมการให้สัญญาณฮะ แมตช์นี้คอมตีคอมนะฮะ เนื่องจากว่าผมเองนี่เลือกไม่ถูกนะว่าผมจะเอาสติงหรือพี่โก้โอ้ยมาถึงโดน clothesline ก่อนเลยฮะพี่โก้ เขาว่ากันว่าสองคนนี้ไม่เคยเจอกันนะฮะใน Tombstone Piledriver เลยโอ้ แล้วนี่เอ้ยจับกดโอ้โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่โก้ เขาว่ากันว่าสองคนนี้ไม่เคยเจอกันเลยนะฮะ ซึ่ง ถ้านับกันจริงๆก็คือจริงนั่นแหละนะฮะ เนื่องจากว่าตอนเจริโก้ไปอยู่ ตอนเจริโก้อยู่ WCW เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เล่นเนื้อเรื่องลีก cruiserweight แชมป์ทีวีอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าไง ส่วนสติงนี่เป็นตัวท็อปที่แบบท็อปเกินนะฮะ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับ NWO ซะเยอะนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องแชมป์ US แชมป์อะไรพวกนี้เอา ก็เลยเรียกว่า พวกแชมป์หลักอะไรพวกนี้นี่แทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ตอนอยู่ WWE นี่คือก็ เจริโก้ตอนนั้นน่าจะ ไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือเปล่าในช่วงนั้นก็เลยแบบมา suplex สักทีนึงฮะ Northern Lights suplex ไปสติง สติงมาตอนปี 2014 ก็คือช่วงนั้นเจริโก้น่าจะ ออกไปแล้วหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้ เพราะว่าเจริโก้ กลับมาอีกทีนึงก็ช่วงปี 2010 2015 ไกลๆ 2016 นะ ช่วงเวลาประมาณนั้นนะฮะ เจริโก้มาก็มาเปิดเรียกว่ามาศึกเพื่อนรักกับ AJ Styles นะฮะ ช่วงนั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะ เพราะผมก็เองก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นี่ arm drag ไปหนึ่งที ทิ้งศอกฮะ สติงว้าว อยู่กันในโซเอานะฮะศึกเก่าของ NWR ช่วงนั้นน่าจะเป็นศึกชื่อศึกของ NWO เองเลยนะโซเอาเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะจัดแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำมั้ง NWO โซเอาเนี่ย โอ้ย รักที่ให้ไปทุ่มทิ้งซะนะฮะ นี่เจริโก้เขาว่าไว้อย่างนั้น ไม่เกี่ยวอะ เป็นท่าไอ้นี่เฉยๆนะฮะ จะสติงจะ elbow ไม่ได้ คือจริงๆผมก็สามารถที่จะเล่นเองก็ได้นะ เพราะว่าเอาตรงๆคือ เกมภาคนี้นี่ข้อเสียของมันคือบอทไม่ค่อยชนะกันนะฮะ ก็ยังดีฮะที่แบบว่ายังตีกันอยู่นะ คือผมลองเล่นเองไป ปรากฏว่ามีคนมาช่วยไง ก็เลยแบบว่า เออ ลองให้คอมมาตีกันคอมดูฮะ เผื่อจะแบบว่ามันจะไม่มีใครมากวนใจนะฮะ มาเจอริโก้บอกมาขอ Wall of Jericho ติดเชือก สติงบอก Jawbreaker นี่ ทิ้งศอกสักทีนึงฮะ เจอริโก้ แล้ว small package ฮะนับ เอ้าไม่ทันได้นับฮะ 15 นาที time limit นะฮะ พูดไว้ก่อนนะ เผื่อที่จะแบบว่ามันจะปล้ำกันเกินเวลานะ ไหล่กระแทกฮะ shoulder thrust shoulder thrust เอ้ย เอ้ย นี่ shoulder thrust สิเออ ผมเรียก shoulder thrust อะไรล่ะ spin เอ้ย จะ spinning kick ไม่ได้ โดนทิ้งศอกฮะ โดยสติง สองคนนี้นี่มาเจอกันตอนอายุปาเข้าไปเลข5เลข6กันแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ก็ถือว่าสติงนี่ปล้ำมานานแล้วนะ เผลอๆปล้ำนานกว่าอันเดอร์เทเกอร์ด้วยซ้ำนะเนี่ย มาแล้ว โอ้ย จับแล้วอย่าบอกนะว่า Scorpion Deathlock ฮะ ติดเชือกซะก่อน โดนจับ spinebuster ไปเมื่อสักครู่นี้สติง เอ้ย เจริโก้ฮะ เราเจริโก้เหวียง ปั๊มสักทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยเซเซเซนะสติงบอกมา มานี่ โดนทุบหลังฮะ โดยเจริโก้ ค่อยๆเขี่ยฮะ เจริโก้ตอนนั้นนี้น่าจะยังโดน Samoan Drop ฮะนี่สติงบอกจับกดเลยละกันนับหนึ่งสองได้แค่สองเท่านั้นฮะเออทำไมคอมเล่นกันเองมันไม่มีคนมาช่วยวะ ตอนเราเล่นทำไมมันมีคนมากวนเยอะจังวะโอ้ย big boot ฮะ ถีบร่วงเวทีไป เจอริโก้บอกยังไม่ร่วง ยังไม่ร่วง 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 มานี่ จับจะ suplex ข้ามเชือก โดนสติง suplex กลับฮะ ปูดปุ๊บมาปั๊บเลยฮอลลีวูดโฮแกนน่าจะมากวนสติงฮะ ดูจากทรงแล้ว จ้องหน้าและจ้องหน้าและปู่ฮ้องบอกเอ้ย มานี่ อ่ะสติงเหรอฮะ นี่ นี่ คนเก่าคนแก่นี่ เฮียต้องช่วยนี่ มาแล้วจับ Camel Clutch เลย โอ้โอ้ย ประเด็นคือไอ้ภาคนี้นี่คือมันกวนเสร็จมันไม่ยอมลงด้วยไง นะฮะ เพราะปกติอย่างWWF No Mercy นี่กวนสักพักแล้วมันก็จะลงไปใช่ไหม แต่นี้มันกวนยาวเลยนะ มาเหวี่ยงโฮแกนออกไปก่อน เฮ้ยแมตช์จะสู้กันสองคน แล้วอ้าวโฮแกนอยู่ดีจะมากดไม่ได้นี่โอ้ยสติงปวดหัวเลย โอ้โห อะไรวะโดนรุมเฉย โดน spinning heel kick จับเจอริโก้ เจอริโก้โดน small package เอาติดเชือก โฮแกนบอกมานี่ฮะเฮียมีบทบาทนะมีเฮียกำหนดบทบาทได้เข้าใจเปล่า แล้วเจอริโก้โอ้โห แล้วบีบคอบีบคอ โฮแกนบีบคอ สติงบอกอะไรวะโอ้โห เฮ้ยนี่ทุบสักทีนึง โอ้ย เฮ้ย เอ๊ะจะโฟกัสใครก่อนวะเนี่ย มาสติงโดนเหวี่ยงมาโฮแกนเอ้าจะเสยไม่ได้ สติงบอกไปมึงไปได้แล้วไอ้ตะแก่นี่ อ๋อต่อยเจอริโก้ เตะสอ๋อร่วมด้วยช่วยกันรุม จะจับแปลกฮะเจอริโก้ไม่ได้สติงบอก มาสติง back suplex หนึ่งทีฮะ โฮแกนมาโฮแกนเสียบยกมา piledriver ฮะ เฮ้ยไอโก้อ้าวแล้วเจอริโก้จะทำอะไร missile dropkick ว้าวฮะ เจอริโก้บอกลุงโอ้โห ลุงมากวนใจทำไมล่ะเฮ้ย ตอนนี้คือ สติงนี่หน้าค่อมไปแล้วนะฮะ หลังค่อมหลังคอ มาแล้วจะจับมาโดนฮะ backbreaker ไปฮะโดยเจอริโก้ โฮแกนโจมตีต่อฮะโอ้โห กลายเป็น1รุม2แทนแล้วนึกว่า2นึกว่าจะ1ต่อ1นะโอ้โห มาโฮแกนมึงไปได้แล้วไปโดน spinning heel kick โอ้ย spinning kick ฮะแล้วจะจับใส่เป็นโอ้ย อ้าวโฮแกนลงลงได้สักทีโอ้ จะใส่ Wall of Jericho โดน spinning kick อีกแล้วจับกดเลยกรรมการนับหนึ่ง ได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นฮะสติงบอกโอ้ย นี่ dropkick สักทีหนึ่งฮะ ภาคนี้ไม่มีลูกชายนะฮะอย่างดาร์บี้อลินนะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสองคนนี้จะไปเจอกันในศึกใหญ่ศึกไหนไหมหรือเจอกันแค่ในไดนาไมต์อย่างเดียวนะ เพราะว่าเนื่องด้วยสองคนนี้อุ้ย เป็น Rainmaker เอ้ยไม่ใช่ clothesline ฮะเมื่อกี้ reverse clothesline ฮะ เจอริโก้กำลังยืนมึนอยู่ drop โอ้ย จะ flying clothesline ฮะเจอริโก้ปัดทิ้งก่อน แมชบานมาแล้ว8 นาทีโดน body splash ฮะ สติง body splash ไป สติงปวดหัวจับหัวอยู่ฮะ ปวดหัวปวดหัว ขณะที่เจอริโก้นี่ปวดท้องฮะโอ้โหลืมกินยามาใช่ไหมฮะบูลด็อกสักที โฮแกนกวนเสร็จแล้วก็จากไปฮะ นี่ขอมายืนดูเชิงซะหน่อยก่อนโฮแกนบอก เด็กปั้นเฮียเลยนั่นนี่นะฮะ จับกดเลยละกันสติงนับหนึ่งสองได้แค่สองเท่านั้นฮะ ผลัดกันล็อกกันไปล็อกกันมา ทุ่มกันไปทุ่มกันมาต่อยกันไปต่อยกันมานะฮะ แต่ยังไม่เห็น finisher อย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะค่อยๆเดิน โอ้โห คนนึงปวดท้องคนนึงปวดหัวนะฮะ โอ้ยสปอนเซอร์ยาต้องเข้าแล้วแหละนะ มานี่ จับ อ๋อ จะ superplex ฮะ ยก superplex ลงมา โอ้ยสติงฮะแล้วจับกดเลยไหมยังก่อนสติงบอกเตะสักทีหนึ่ง big boot ฮะทิ้งศอกอีกทีหนึ่งแมตช์ในฝันนะ แมตช์ในฝันไม่รู้เหมือนกันว่าฝันดีฝันร้าย เอ้าเรมาจากไหนนี่เฮ้ย อย่าบอกว่าเรมาป่วนเจริโก้ฮะ โอ้กลายเป็นโฮแกนบอก โอ้โหโหเฮียต้องมา กระทืบสติงอย่างไม่น่าเชื่อ มาแล้วทอร์นาโด DDT ฮะ เรมิสเตริโอ นี่เรสะใจ spinning leg drop อีกที โอ้ยโฮแกน โฮแกนต่อยสติงร่วงไปแล้ว มา จะจับยก suplex ข้ามเชือกมาฮะหนึ่งคนเป็นสาย cruiserweight นะฮะ เออ โอ้ยท่าอะไรของเรครับเนี่ย โอ้ย แต่ดูอีกทีหนึ่งกลายเป็น drop toe hold ไปแล้วนะ หน้าฟาดพื้นไปแล้ว โอ้คิดว่าจะจบแล้วนะเนี่ยแมตช์มาโดน Abominion State ฮะโอ้ยเอ้ย ปล่อยสองคนเขาตีกันไปเหอะ บูลด็อกสักทีหนึ่งฮะไปเรมา เรโดน Russian leg sweep ฮะ โดยโฮแกน เอ้ย กลายเป็นดูสองคู่เฉยเลยเฮ้ย แล้วโฮแกนจะจับโดนเสยฮะ นี่มา sleeper hold นอนซะไปลุง ไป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 โอ้โหลุงบอกรีบไปกันได้แล้ว โอ้นาติงบอกไปกันได้แล้ว ไปกันได้แล้ว แล้วกระโดดมา fallaway slam ฮะ เอาแล้วจับกดโฮแกนอ้าวสติง เรียบร้อยฮะ โอ้โห สติงบอกขอบคุณเร นี่ โอ้โห ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ สติง โอ้โห นี่สติงฮะ fallaway slam แล้วเมื่อกี้คือผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่าโฮแกนโดนอะไรนะ โอ้โฮแกนแล้ว โอ้โห สติงบอกจับกดหวานเจี๊ยบฮะ โฮแกนบอกกูช่วยอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อ น่าจะโดน Twist of Fate ฮะ โอ้โห ไอ Whisper in the Wind แบบฉบับเรนะฮะ โอ้โห เรียกว่าผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ Sting นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ โอ้ถือว่าเป็นแมตช์ที่วุ่นวายเอาเรื่องจัดๆเลยนะ คือต้องบอกว่า Exhibition Match ของพวก N64 อะไรพวกเนี้ยมันจะมีพวกตัวกวนเยอะฮะ ก็เลยยากนิดนึงนะฮะ ที่จะแบบว่าเห็นตัวต่อตัวหรือว่าจะให้สู้กันแบบตัวต่อตัวอะไรพวกนี้นะฮะ นะ ถ้าแบบว่าไม่มีแบบคู่หูมายืนข้างเคียงกันอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master JB Beats.